สวัสดีครับวันนี้มาดูเตียงนอนเด็กยี่ห้อ bebeplay ตัวนี้กันนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ 7 รูปแบบพอเด็กโตแล้วสามารถกลับมาเป็นโต๊ะได้นะครับ ใช้งานได้สูงถึง 12 ปี แกะเลย ไม้มีคู่มือการติดตั้งนะครับ มีไม้ มีไม้ มีชุดลูกล้อ มีไม้แผ่นนี้ มีตัวนี้ แล้วก็มีโมบาย แล้วก็มีตัวนี้ ไม้งอได้ พับได้ เป็นตัวเตียง ไม่มีอะไรแล้ว นี่คือ 7 รูปแบบที่เขาบอกมา ก็คือเป็นเตียง เป็นโต๊ะทำงาน เป็นคอก 7 รูปแบบที่สามารถติดตั้งได้ ทำเป็นเตียงยาวแบบนี้ การประกอบนะ ก็เขาให้เอา หัวท้ายก่อน มีโลโก้ มันจะมีตัวล็อกอยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวล็อก ให้เอามาใส่ก่อน ในกล่องนะครับจะมีหกเหลี่ยมกับประแจแบบนี้มาให้ แนะนำให้แยกชุดน็อตก่อนนะครับ จะได้ไม่ฝรั่งทำเกิน เดี๋ยวพอประกอบเสร็จแล้วน็อตเหลือ เวลาไขน็อตนะครับ อย่าไขแน่นตั้งแต่แรก เพราะว่าบางที พอไขแล้วมันล็อกจนตัวอื่นจะไขยาก นี่คือที่ไขเข้าไปนะครับ เขาจะเจาะรูไว้ให้แล้วเราไข สบายๆเลย อันนี้คืออีกด้านหนึ่งไขเสร็จแล้ว ตอนนี้ได้รูปแบบนี้แล้ว เป็นครอบแล้วครับ นี่ตัวนี้จะประกบลงไปตรงนี้ เขาให้ดูว่า2รูตรงนี้จะต้องหันออกมาข้างนอก นี่นะก็ไข ในมุมล่าง ตอนนี้ได้เป็นโค้งแล้วครับ ต่อไปเขาให้ใส่ล้อ อันนี้เพื่อความสะดวกในการถ่ายผมจะคว่ำเตียงนะครับ นี่ใส่แล้วเป็นแบบนี้ครับ เป็นลูกล้อ เดี๋ยวเราใส่ให้ครบ4ด้าน ปิ้ง เสร็จแล้ว4ล้อ ต่อไปเอาที่ค้ำไม้นะครับ ตัวนี้เป็น เหล็กเกี่ยวลงไปอย่างเงี้ย ที่ด้านล่าง แล้วก็เอา ตัวนี้นะครับ แผ่นรองด้านล่างวางลงไปแบบนี้ ต่อไปเอาน็อตตัวนี้เป็นที่รองเตียง ก็ใส่ตัวนี้ ใช้ทั้งหมด6ตัว ต่อไปก็นำเบาะมาวาง ต่อไปเอาแผ่นรองขอบเตียงนะครับ ตัวนี้ ก็ติดตามขอบ แล้วก็อันนี้แผ่นล่าง อันนี้ติดโดยใช้การผูก อันนี้ผูกแผ่นรองขอบเตียงเสร็จแล้วนะครับ อาจจะไม่สวยงามต่อไปนะครับ ใส่มุ้ง อันนี้คือด้ามมุ้ง แล้วก็ข้างล่างจะเป็นแบบนี้ มันจะมาเข้ากับตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ใส่ข้างบน เสร็จแล้วครับ เป็นแบบนี้ ตรงนี้จะเปิดแบบนี้ได้ มี กดแล้วดึงออกมา ข้างหน้าก็เปิดลงมาแบบนี้ได้ ข้างล่างตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับ ดึงแล้วเปิดได้แบบนี้ สุดท้ายนะครับ เหลือน็อต2ตัวนี้ไว้ปรับระดับหัวเตียง เช่นตัวที่เราลองเตียงไว้ตรงนี้ มันสามารถยกขึ้นมา แล้วก็เอาสกรูไขเพื่อให้โผล่ทางนี้ ใช้ตัวนี้เป็นตัวปรับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้นะครับ ก็ไม่ต้องใช้เลย มันจะมีอันนี้เหลืออีกถุงหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้แกะไว้ประกอบรูปแบบอื่นๆ เช่นเอาเป็นโต๊ะทำงาน แล้วก็มีตัวนี้ไว้เปลี่ยนผ้าอ้อม แล้วก็มีอันนี้มาด้วยนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์แปะหัวเตียง โมบายแขวนกับข้างบน <sighs> เรียบร้อยครับ การประกอบเตียงเด็ก นี้ใช้ต่อเตียงกับที่เรานอนนะครับ ต่อกันได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ